แล้วพี่เบิ้ลจะใส่อะไรอีกไหมลูก อ้าว ลูกหายไปไหนแล้วเนี่ย
แย่แล้วตุ้ยมามีหายแล้วหลงทางกับมามี อะไรนะ เราหลงทางเหรอ ใช่ตุ้ยพี่หามามีไม่เจอเลย
ต้องไปตามหาลูกก่อน ไบเบิ้ลเบลล่า อยู่ไหนลูก ไบเบิ้ลเบลล่า
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ มีอยากได้ตัวนี้ครับ
มันคือเสื้ออะไรอะลูก
เสื้อ
Avenger Endgame
เสื้อ เสื้อลายสัญลักษณ์ ชื่อทีมอเวนเจอร์เพราะมันขึ้นต้นด้วยเอ
อะไรคะน้อง
เพื่อนนี้น้องชอบ
มันตัวใหญ่เกินไปไหมคะเบลล่า
ไม่ตัวใหญ่ นี่ค่ะ
มันใส่ไม่ได้ มันตัวใหญ่
กางเกงใส่พอดีเลยครับ
อันนี้มันเป็นไซส์ผู้ใหญ่แล้วค่ะเด็กๆ
ใส่พอดีเลยนี่
ไปไปไปดูข้างหน้าแล้ว
มามีไปทางนู้นเลยมาซื้อของเล่น
ซื้อของเล่นเหรอ โอเค
ต้องได้
อ่ะเด็กๆ ฟังก่อน เราก็อยู่แถวนี้นะ ห้ามไปไหนเดี๋ยวหลงทางเข้าใจไหม
ครับผมน้องจะซื้อนี่ค่ะน้องจะ
โฟ อย่าไปไกลนะอ่ะอยู่แถวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวมีจะไปดูของตรงนู้นนะคะ
น้องจะซื้อ น้องจะซื้ออันละเจ็ดสิบเก้าบาทเองค่ะ
ไปดูก่อนเดี๋ยวนี้มาดูแล้วอย่าไปไกลอยู่ยืนอยู่แถวนี้รอนะ
ค่ะ อุ้ยอันนี้อนุญาตให้ลง ที่ฝึกยิงธนูมีเครื่องฝึกสูสามอัน หนึ่ง
เกมหมากรุก
สอง เกมมาเหรอใช่แต่มันไม่มีค่ายนะ นี่ไงปุ้ย
มี
เกมนี้
หุ่นยนต์โรบอท
เอ้ยไม่ใช่น้องไม่ใช่อยากได้เกมนั้นที่จริงน้องอยากได้เกมนี้
นี่มันได้ทั้งนี่
เจ็ดสิบเก้าบาทเองค่ะ
อู้อยากได้อันนี้จังเว้ย เดี๋ยวไปบอกมีดีกว่าว่าอยากได้อันนี้
หมามีครับ เอ้าหมามีน่าจะอยู่ตรงนั้นมั้ง อ้าวหมามีหายไปไหนเนี่ย ดูสิ อ้าวตุ้ยอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วตุ้ยเห็นหมามีไหมเนี่ย
ไม่เห็นเลย
แย่แล้วตุ้ยหมามีหายแล้วหลงทางกับหมามี
อะไรนะ เราหลงทางเหรอ
ใช่ตุ้ยพี่หาหมามีไม่เจอเลย
แล้วมีอยู่ที่ไหนล่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันปาปาไปช่วยกันหาเธอ
ได้เลยได้เลย
เอ ซื้อของก็น่าจะครบแล้วนะ วันนี้จะทำสปาเกตตี้ให้เด็กๆเนี่ย มีสปาเกตตี้ มีซอส มีไส้กรอก มีแฮม แล้วพี่บอลจะใส่อะไรอีกไหมลูก อ้าว ลูกหายไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว ต้องไปตามหาลูกก่อน ไบเบิ้ล เบลล่า อยู่ไหนลูก พี่เบิ้ล ไบเบิ้ล เบลล่า อยู่ไหนอะลูก พี่เบิ้ล
เฮีย ทำยังไงดีอ่ะเฮียหามีไม่เจอเลยจะทำไงดีอ่ะ
พี่ว่าเราต้องไปขอความช่วยเหลือละตุ้ยแล้วต้องไปยืมโทรศัพท์ของผู้ใหญ่ที่อยู่แถวนี้ เราจะได้โทรหาหมามีได้เพราะว่าเราจำเบอร์โทรหมามีได้ตุ้ย
ถ้างั้นเราก็ไปขอความช่วยเหลือเขาได้เลย
ปาไปกันตุ้ย นะนะครับขอยืมโทรศัพท์โทรหาแม่หน่อยครับผมหลงกับแม่
ได้สิแล้วจำเบอร์โทรแม่ได้ไหม
จำได้ครับ
อ่า
ขอบคุณมากเลยครับ
เลยค่ะ เบอร์โทรอยู่ตรงไหน
แล้วไบเบิ้ลเบลล่า หลงไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย มีโทรศัพท์มา ฮัลโหล
ฮัลโหลมามีอยู่ตรงไหน
เบลล่าเหรอลูกหมามีเอง แล้วหนูอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยน้องอยู่ตรงแผนกของเล่นหาหมามีไม่เจอเลย น้องจะอยู่รอตรงนี้นะหมามีมารับตรงนี้นะ
อยู่แผนกของเล่นเหรอ โอเค รอมีอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวหมามีไปรับ
โอเคค่ะ รีบๆมานะ
ค่ะค่ะ โอ้ย
ขอบคุณมากเลยนะคะนะ
ถ้าไม่ได้นะมาช่วยนี่เราหาแม่ไม่เจอเลยครับ
พี่บ้านพี่เบล โอ้ย เนี่ยมีบอกว่าให้อยู่รอตรงที่เดิม หนูอ่ะหลงไปไหนมาไม่อยู่รอตรงที่เดิมเลยอะลูก แล้ว แล้วยืมโทรศัพท์ใครโทรหาหมามี
โทรศัพท์ของน้าครับ
โทรศัพท์ของน้าเหรอ ดีนะ ที่หนูอ่ะจำเบอร์โทรศัพท์ของหมามีได้อ่ะ ไม่งั้นไม่รู้เราจะติดต่อกันยังไง เฮ้ยโอเคโอเคงั้นกลับบ้านแล้วลูก หากันก็เจอก็ดีละไป
ครับอ่ะ
ไปไปไป
มาตุ้ย
เข็นรถไปทางนู้นครับพี่บ้าน
จบกันแล้วนะครับสำหรับละครสั้นเรื่องนี้สนุกกันบ้างไหมครับถ้าสนุกอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็เรื่องจริงนะครับเบิ้ลกับเบลล่าแล้วก็หมามีไม่ได้หลงทางนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย